ถามความฝันแม่กายแม่กายฝันไปครับ
ฝันอยู่ฝันว่าพญายแสงพาไปเก็บบักพร้าวแห้ง
โอ้
เก็บบักพร้าวแห้งได้บักพร้าวแห้งสามหน่วย
ครับ
บัดนี้บักพร้าวแห้งนั่น อันปู่ก็เจ้าตีมาเนาะก็เจ้าว่านั่นล่ะแม่อัน773มาท่าน
โอ้เขาเจ้าตีให้
เพราะว่า แม่นเขาตีมาแล้ว
อืม73
แม่น
บักพร้าวมันบ่เป็นศูนย์บ่แม่ไก่
บ่ฮู้คือกันเลยเขาตีมาก็ตี
บักพร้าวเก็บบักพร้าวได้สามหน่วย
บักพร้าวสามหน่วยข้าวแห้ง
ตีเป็น73
แต่มื้อวันพระมื้อนี้
เมื่
มื้อ
อนั่นก็มันก็ออกเลขกันมันก็ออกเลขอายุพ่อแสงเรา72ปีมันออก27เนาะ
อืม
แล้ว 72บ่
เราพาไปเก็บบักพร้าวก็เลยถือว่า บักพร้าวเป็นสามพ่อแสงก็ 72ก็เลยเอาขึ้น
อื ม
จ้ะ
เป็น73เรียกว่า73แต่ส่วนหลายแม่กายกันเราตีเราสิตีจังซี่แหละตีกระโดกกระเดกไปแต่ว่ากับเขาของเราอยู่
ตีแปลกๆเนาะ
แม่น
ตีบ่คือหมู่
เอา งวดฟังหันน่ะบ่
จ้า
ที่อันมื้อบนบ้านม่วงมื้อไปบูบอยู่บ้านม่วงอ่ะน่ะ อันพญาวนกับเมียเรามาแล้วบ่ มาแล้วบ่เขียนเลขกัน227ให้ไปแล้วบัดนี้ก็ไปบ้านม่วงแยกทางกันไปบ้านม่วงเราไปทางพี่ก็ไปทางนี้ ว่า ไม่รู้ว่าบ่เห็นไปนะ
ลืม
บ่เห็นยังไงแยกทางกันไปบูบอยู่บ้านม่วง
เราก็ลืม ผู้บอกก็ลืม
อืม
แต่ว่าเมื่อเบิ่งอยู่ในคลิปเมื่อเบิ่งอยู่ในคลิปว่าวี227อ่ะ
ให้เลขไป
อืม
ก็เจ้าก็ได้อยู่ดีล่ะก็เจ้าได้พละ40,000 30,000 40,000อยู่ดิ
โอ้
ผู้ก็เจ้าได้ก็เจ้าก็ได้
โอ้แสดงว่าแม่กายได้บอกอยู่
ได้บอก
บอกอยู่
อีหลี
บอกแล้วก็ไปทำบุญบ้านม่วง
บอกแล้วไปทำบุญมัน
มือบุญบ้านม่วงนั่นไหม
บัดนี้พั
ไปบูบเด้
นบ่ได้บอกทางช่องแล้วมันเลยบ่ได้ออก
เมื่อนั้นซ่อง
แต่ว่าก็ได้ยินแล้วเว้าเรื่องอายุพ่อแสง
เมื่อนั้นซ่องอันไอ้ซ่องใหญ่บ่ได้มาเมื่อ
แต่ว่าแล้ว
เมื่อนั้นเมื่อเจ้าบ่ได้มา
มาตาโอปอ
ค่ะ
มันจะไปบวนกับเมียเรามา
โอ้แสดงว่าเลขแม่กายเข้า
พอไปหันแล้วก็
แม่น
พอหันก็
อยู่
เขามาหอดบ่หัน
เลยได้เข้าโรงพยาบาล
มาแล้วก็พญปอไปทางนี้ข้อยก็แยกไปทางนี้ต่างคนต่างไปบ่ได้เรียกแล้ว
จ้า
เรียกตัวนี้น่ะมาจากคำชะโนด
โอ
เรียกกัน 227ของมาจากคำชะโนด
้
บัดนี้เขาเลยมาเบิ่งหมู่บุญบ้านม่วงพอดี
จ้า
พญาอ้วนกับเมียก็มาพอดีก็เลยกำลังสิไปบุญบ้านม่วงท้ายเอากันแล้วก็ไปแล้วก็ไปบูบอยู่บ้านม่วงนั่นเด้
เห็นเพิ่นลงอยู่
โอ้จริงๆแล้วนี่เลขเข้า
เลขเขาเบิดเขาทั้งล่างทั้งบนพร้อม
เล ขเขา
โอ้ยเนาะ
งวดบังหันกับเขา
เลขตารางกับเขาคันน้ำมนต์กับเขามัน
เขามาเบิดทั้งสามทางเขากันเบิดเลย
แต่ว่าคันเรียกขันน้ำมนต์จะถามเด้อเพิ่นว่าบ่เพิ่นมาให้แล้วเดี๋ยวนี้
เรื่องการน้ำมนต์เพิ่นบ่ได้ส่ง
เพิ่นบ่ได้ส่งแล้ว
เพิ่นยากเพิ่นบ่ได้ส่ง
เพราะว่าหนึ่งเฮาก็หาซื้อบ่ทัน
มันจ่อเนาะ
มันจ่อ
แม่นมันให้จ่อโพดมันให้จ้อมโพดเนาะ
เพิ่นให้มายามคืนยามเช้ามาหาแล่นหากันวุ่นวาย
จ้าแม่น
เมื่อวานก่อนนี่ไปคำชะโนด ไปย่างอยู่คำชะโนดล่ะ
แต่มันก็มีเลขตารางสำรองอยู่ดอก
อันไปย่างคำชะโนดก็ไปเห็นไปแจกกาบอันต้นหยังก็เถอะ
ต้นบักเดีย
ตัวกาบต้นบักเดีย ต้นบักเดียสามต้นเห็นบ่เฮาทางเข้าข้ามไปข้ามมาเฮาลอดไปเข้าไปใต้สะพาน
จ้ะ
ครับ
ไปเห็นเลข 773มั่งกลางอยู่ต้นบักเดียอีก โอ
ตัวเดียวกั้นอีก
ไปเห็นตัวเดียวกัน
แม่น
ไปแจ้มองใดก็เห็นมองหัน
บัดนี้
หันไปถามแจ้กาบเพิ่นยังเห็นดิหันสิไปรูปตามห้อยเก่าเขานี่บ่เห็น
อืม
อันนี้ไปขอแก้กาบเพิ่น
อันนี้ไปแก้กลับไม่ได้บ่แม่
แม่นกาบก็คือว่าบ่ได้ว่ากาบใหญ่กาบน้อยๆนึงแกเราก็เลยมือไปรูปแบบนี้
แม่น
เห็นตัวเลขขึ้นมาเลยบ่ครับแม่ไก่
รูปพระธาตุ แม่นก็เลยเห็นเป็นตัวเลข773 ขึ้นมั่งกลางเลย
บัดนี้ให้ บัดนี้เฮาสิเอา773บ่ครับแม่ไก่
แม่น
ครับ 773
เท่านั้นแล้วก็ตัดออก
แม่นมีเท่านั้น
ครับ
มันเข้ากันกับเลขฝันแม่กายเนาะ
แม่นงวดที่แล้วก็ให้ไป227พระเยอปอไปลงแล้วเราก็ลืม ผมลืมแม่ผมลืมมาสั่นรับปากเราได้ว่างั้น
โอ้
ผมลืมมาสั่น
แม่กายขออนุญาตเล่าความฝันอีกรอบนะครับ
ฝันว่าพระเยแสงพาไปเก็บบักข้าวแห้ง ได้บักข้าวแห้ง3หน่วย
ครับ
บักข้าวแห้งน่ะ มันคืนนี่ก็มาฝันว่าเราพาไปซื้อซอย เท้าเท้า เท้าว่าแต่เรามาปลุกเรามือมาตีอยู่จังซี่ล่ะ
อืม
เท้าเท้าลุกลุกว่าแต่ไม่หยังเราแต่นอก
ใส่
ไปพาเจ้าไปซื้อซอยเจ้าเอาบ่พะนะ
ไปก็สิบ่สามคือเก่า
ไปซื้อซอยเจ้าจักบาทนึงเจ้าสิเอาบ่ว่าซั่นเอาเจ้าก็เลยวาจั่งซี้
เอาเท่านี้เองบ่ครับ
แม่นครับ
ก็เลยเอาแม่นตัวนั้นล่ะ
เอาเท่านี้เองบ่ครับ
แม่น
แม่นครับของแม่กายมีส่ำนั้นล่ะ
ก็เลยว่าเอาว่าซั่นเราพาไปซื้อซอยก็เลยเอาน้ำเหล้า ซอยเส้นนั้นเอาอีหลี เราซื้อให้เมื่อคืนนี่ฝันน่ะ ไปคำชะโนดมาแล้วเรียกตัวนี้เขียนเลขตัวนี้ไปเสี่ยง เสี่ยงไว้ตั้งหัววันนอน
นี่ก็
แสดงว่าเลขเข้าแล้วแม่กาย
ดูได้ไหมแม่เอาไปเลขจะได้ไปเสี่ยงครับ
เอาเลขนี่ล่ะเอาเลข773ไปเสี่ยงเขียนใส่สมุดไปขึ้นไปตั้งหัวบ้านนอนแม่น
773
773เอาไปเสี่ยง
เอาไปเสี่ยงไว้ตั้งหัวบ้านนอน เลยฝันว่าพระยายแสงพาไปซื้อสอยเมื่อคืนนี่
ก็เลยเป็นได้สอยทองแล้ว
แม่นแล้วมาปลุกไปซื้อสอยเลยไปซื้อเอาสอยแล้วแม่
ซอยก็สามคือเก่า
หืม ใส่กระสาม
อืม สอยก็เป็นซอเนาะ
สาม
ซอสาม
พ่อใหญ่แสงก็เจ็ด
อืม
เพราะว่าเราอายุ72ปี73ปีเด้
73เขาจะต่อให้72มันออกไปแล้วบัดนี้เขาเจ้าเขาเจ้าอายุแท้ๆแล้ว72มันออกไปแล้วบัดนี้เขาเจ้าว่าต่อให้73ต่อให้ปีหนึ่ง
ต่อให้ปีหนึ่งติ
แม่นต่อให้เราปีหนึ่ง มือมาล่ำไปเรียนลูกเราก็ว่าอยู่ดีอีแม่ว่าซั่น พ่อกับแม่ก็พออยู่ เรียกกันลาคิดว่ามันต้องมา73เลขอายุอีพ่ออีหลีล่ะโอ้อัน72มันน่ะ มันได้40 บาท ลูกสาวเราน่ะ
เพราะว่า
มือมาล่ำนั่นน่ะ
เฮ็ดบุญหาเนาะ
มือมาล่ำนั่นล่ะมันว่าอีพ่อนี่เด็กอีพ่อมาดิแม่72 72 มันน่ะ
ตอนแรกว่ามันเฮ็ดอั่นสังฆทานเฮ็ดหยังไปให้เลาเบิดแล้วนึกว่าแม่นเลาสิบ่มาเลาก็มาคือเก่า
มันว่ามันเลยไปได้ มันได้อีหลีไหม เราก็ได้อีหลี
เราก็มาตามสัญญา
เพราะ
แม่นแล้วก็มาตาม
เนาะ
ว่าเลาขนของมาอยู่พี้แล้วแหม
สัญญาที่ให้เรา นั่นล่ะ อันนั้นก็เป็นให้เราแล้วหมอลำก็เรียบร้อยแล้ว
อืม
ทุกอย่างแล้วหมอลำก็ลำดีดี
จนอดผ่อนบ่ได้บ่แม่
ลำเฮาว่าซั่นฟ้อนก็ฟ้อนของเขาบ่ได้ขาหัน
จะหาว่าหาเด็กน้อยจนตีกันน่ะ
เดี๋ยวหน่อยจะฆ่ากันแซวซะ
โอ
อื้ม
ขนาดหมอลำประยุกต์ซื่อๆมันยังตีกันเนาะ
โอ้ม่วนเด้อหมอลำประยุกต์อะ
ยังมีทางย้อน
หมอลำผู้เฒ่าลำแหม
โจะโจะก็
หมอลำย้อนยุค
บ่มีดนตรีแล้วนี่แต่กลองอันนั้นซื่อๆมันก็ม่วนตัว
ก็โซกินยาแล้วง่วง
นี่ล่ะเลขมันได้มา
ยาแก้ปวดขาปวด
จากคำชะโนดพี่น้อง
อืม
ว่าแฟนเสียก็อยู่ บ้านตลาดบ้านห้วยพร้าวบ่อุดรบ่
อืม
ย่างเข้าไปบ่ทันได้ฮอดดอก นั่นๆๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วพะนะ
อืม
แม่กายมาแล้วแม่กายมาแล้วอาจารย์พ่อใหญ่นั่นเฒ่าๆ
อืม
ถือสมุดเจ๊แด้เจ๊แด้ไปขอหมายเลขบัญชีแน่โอน ขอเรียกกันโทรศัพท์แน่ว่าซั่น พ่อได้นำอยู่เด้อล่ะอาจารย์พ่อได้นำทุกงวดแล้วพ่อติดตามมาตลอดแล้วว่า พ่อว่าเราได้40,000
โอ
โอ้้
งวด227น่ะเราได้ 40,000แม่น
227เนี่ย
เฒ่าเราได้จะบาง70กว่าแล้วล่ะพ่อใหญ่
ครับ
ดวงสมพงษ์กันคัก
แม่น แล่นเข้าไปเนาะพ่อได้ตลอด
โอ้
โอ้ยอันจักว่าผู้ใดแหน่เจ้าผู้ใดแหน่เข้าไปในหันเขาเจ้าเทิงท่วงเทิงทักเทิงนั่น
เด้อล่ะว่าซั่น
เป็นคนดัง
พ่อได้ตลอดพ่อได้น้ำเจ้ามาตลอดเวลาเลยว่าซั่น
ผู้ส่วนหลายสิมีแต่ ส่วนหลายมีแต่ผู้เฒ่า
ได้ผู้เฒ่าล่ะ
โอ้
ได้
แม่ค้า
227นี่เพิ่นก็มีผู้โชคหมานนำหลายตัวนี่
แม่น ได้ เราไม่เอาปอเราลืมเลขแม่
พวก อันพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในตลาดนั่นรู้จักเบิดเนาะ
คันเราบ่ลืมเรามาแต่มือเลขออกแล้ว
แล้วมามือเลขออกมือบุญบ้านม่วงเลยล่ะมือเรา
นั่น
จ้า
มาเลยล่ะมือวันที่2แม่นบ่
อืม
แม่นที่สองแล้วมาที่สองไปบุญบ้านม่วง
ที่2 เรามา แม่น ซ้ำนี่แหละเรามาเราก็ไปบุญบ้านม่วงแยกกันเราก็ไปพูดก็ไปทางนี้เขียนเลขกันแล้วเลขก็มาจากคำชะโนด
พอโสง่วง <laughs> อยากนอนกินยาแล้วก็อยากนอน
เลขก็มาจากคำชะโนด 227
ครับ
ยาแก้ปวดแข้งปวดขา
โอ้ย227เนาะ
แม่น
ครับ
เขาทั้งล่างทั้งบน
เลขตาราง
เรียกแต่ล่างก็เขามา
อะเข้า
สามตัวตรงต้น
หมด
8 85 กับ
227
เขาแม่น
85กับ27เข้า
ลังคนก็เจ้าก็ได้ลอตเตอรี่ เนี่ย
สามตัวตรงเด้อพี่น้องแต่ว่า
แม่น
ทางทีมงานทีมนี้บ่ได้ตัวเลขนะครับ
บ่เพราะว่าอันนี้ไอ้ของอัน เฮฮาเนี่ยบ่ได้มามื้อนั้นน่ะ
แม่นเพิ่นบ่
ครับ
เพราะว่าบ่ได้มาวันที่สอง
ได้มา สองใหญ่เพิ่นบ่ได้มามาแต่ผัวกับเมีย
แม่น
อืม
มาแต่โอปอ
ครับแต่ว่าของโอปอได้ถ่ายอยู่แม่นบ่ครับ
ได้ถ่ายอยู่
แม่นได้ถ่ายไปอยู่เรียก
แต่มันเพราะว่าก็
อืม
227นั่น
สิว่าจั่งซั้นเปิดเห็นคลิปอยู่
เรามาถ่ายไปอยู่ก็เปิดเบิ่งอยู่ในคลิป้แม่เราลงมา
ครับ โอ เสียดายเนาะ
เปิดเห็นคลิปอยู่
เห็นเบิดเลย
เราเขียนให้แล้วก็สู้พร้อม227ตัวเดียวน่ะ
เราโซ่ให้เบิ่งพอ
ครับ
เราเห็นแบบผมลืมแม่ผมลืมมาสั่น มันสั่งกล้าว่าลืมแท้สนุกว่าไอ้มังอัน
อืม
งวดวันหันซ่องอันนี้เอ็น